ในสนามตอนนี้ เอาละครับ ฟรีคิกแรกครับโอ้ลูกนี้ยิงเลยครับและเรียบร้อยครับโอ้โหครับ ขึ้นนำจากลูกฟรีคิกครับทางขอนแก่นมอดินแดง แหม แล้วฟรีคิกลูกนี้ครับสับทีเดียวหายไปเลยครับ เอาละครับโยนลูกนี้ขึ้นมามีใครหรือเปล่าเอ้า แล้วครับ ขอนแก่นครับโอ้โห ผู้บรรยายเองก็นั่งอยู่ในมุมที่มองลำบากด้วยนะครับแล้ว เอาละครับมาที่โรมาริโอ แม่ เนโต้ทันหรือเอ้าเนโต้ทันด้วยแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับ มาแล้วครับตีไข่แตกได้แล้วครับลำดวนเพลิงครับ โอ้